คุณต้องมียอด spend เนี่ยกับเขาเนี่ย40 ล้านบาทต้องเป็นลูกค้ามาอย่างต่ำ10 ปี คุณจะต้องซื้อสินค้าที่มันแพงมากๆ วันนี้นะฮะ เอกจะมาพูดถึงทุกอย่างเกี่ยวกับเจ้ากระเป๋า Himalayan ใบนี้ฮะ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ BagBoy Channel มาพบกับเอกอีกครั้งแล้วนะครับ ใน EP สุดพิเศษสุดๆเลยในวันนี้เป็นหนึ่งใน EP ที่เอกได้รับ Request มามากมายตั้งแต่ที่เอกได้มีการอัปเดตใน Instagram นะฮะว่าเอกจะมีมารีวิวกระเป๋าสุดพิเศษก็คือเจ้า Himalayan ใบนี้นั่นเอง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีเพื่อนๆหลายคนทักเข้ามาเลยว่าเมื่อไรเอกจะมารีวิวสักทีเมื่อไรจะทำคลิปสักที เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรู้อัปเดตก่อนใคร หรือว่าอยากจะติดตามเอกในคอนเทนต์ที่ต่างออกไปจากใน YouTube นะฮะก็สามารถที่จะไปกด request follow Instagram เอกได้ที่ account นี้ได้เลยนะครับ แล้วเราไปเจอกันใน Instagram นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วนะฮะในการขอคุณแม่เอาเจ้ากระเป๋า Himalayan ใบล่าสุดใบนี้นะฮะมารีวิวให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันเลยนะฮะตั้งแต่ว่ากระเป๋าเนี่ยมีที่มาอย่างไรประวัติศาสตร์ของหิมาลายาเนี่ยเริ่มต้นมายังไงนะฮะจนไปถึง detail ทุกอย่างของกระเป๋านะฮะด้านนอกด้านในเราจะไปเจาะลึกกันทั้งหมด แล้วก็คำถามที่ทุกคนคงอยากจะทราบนะฮะว่าเราจะต้องทำยังไงถึงจะฟาดเจ้า Himalayan ใบนี้นะฮะออกมาจากช็อปได้ รอชมกันในคลิปนี้นะฮะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาเช่นเคยนะฮะถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปนี้ แต่ยังไม่ได้กด subscribe ให้กับ BagBoy Channel นะฮะช่วยกดให้เอกด้วยนะฮะตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเจ้ากระดิ่งข้างๆกัน เพื่อให้ YouTube เตือนสำหรับคลิปใหม่ๆ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันเลยครับผมเอาละครับ เรามาพูดกันถึงเรื่องของเจ้ากระเป๋าที่หาตัวจับยากมากอย่าง Himalayan ใบนี้เลย เช่นเคยนะฮะ เอกจะขอเกริ่นในเรื่องของประวัติศาสตร์ของเจ้ากระเป๋า Himalayan กันเลยนะฮะ ถ้าจะพูดกันถึงเรื่องของ history เนี่ยก็คงต้องย้อนกลับไปที่ประมาณช่วงยุค 90 นะฮะ ช่วงประมาณช่วงกลางค่อนไปทางปลาย 90 เนี่ย ทาง แอร์เมส เนี่ยเขามีโปรเจกต์พิเศษนะฮะ โดยการทำกระเป๋ารุ่นพิเศษนะฮะ ในหนัง Exotic ก็คือหนังจระเข้เนี่ย แต่ว่าทำในสีที่เขาเรียกว่า ombre นะฮะ หรือว่าสีที่มีการไล่โทนสีนั่นเอง ในช่วงประมาณปี 1996 ถึง 1997 นะฮะเป็นช่วงยุคที่ให้กำเนิดจระเข้ ombre ใบแรกของโลกเลยนะฮะที่มีชื่อสีว่า Vert Celadon นะครับผมหน้าตาของเขาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะครับผม Vert Celadon เนี่ยแปลว่าอะไร แปลว่า Green Celadon นั่นเองนะฮะก็คือ แอร์เมส เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจในการทำสีของกระเป๋ารุ่นนี้มาจากเครื่องเคลือบดินเผาซิลาดอนนั่นเองนะฮะเหมือนกับที่ทางภาคเหนือของไทยเนี่ยทำหรือในจีนแล้วก็ในประเทศเอเชียหลาย ๆ ประเทศเนี่ยก็จะมีเครื่องเคลือบชนิดนี้นะฮะที่เขาจะให้สีเขียว แล้วก็มีการไล่สีไปเป็นสีน้ำตาลบริเวณขอบนั่นเองนะฮะโดยที่ แอร์เมส เนี่ยก็ดึงเอาสีของเครื่องเคลือบเนี่ยนะฮะมาย้อมสีหนังจระเข้แล้วก็ออกมาในกระเป๋ารุ่น Kelly ออกมาก่อนนะฮะแล้วก็ทำออกมาสักพักหนึ่งถึงจะมีรุ่น Birkin ตามออกมานะครับผมในช่วงปลายยุค 90 หลังจากนั้นเนี่ย แอร์เมส ก็ยังคงผลิตเจ้า Vert Celadon อยู่นะครับผมแต่ว่าทำออกมาน้อยมากเลยนะครับมีอยู่ไม่กี่สิบใบเท่านั้น แล้วทุกๆใบเนี่ยก็ไม่ได้ทำออกมาวางจำหน่ายนะฮะแต่ว่าทำออกมาเป็น Special Request จากลูกค้า VVIP ขายเป็น private sales เท่านั้นนะฮะทำมาเรื่อยๆเลยนะฮะจนมาถึงช่วงประมาณปี 2007 นะฮะซึ่งก็เป็นปีสุดท้ายที่ แอร์เมส เนี่ยได้ทำกระเป๋าจระเข้สี Vert Celadon ออกมานะครับหยุดผลิตในปี 2007 แอร์เมส หยุดผลิตไปเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้นนะฮะหลังจากนั้นเนี่ยในปี 2008 เนี่ยเขาก็ได้กลับมาทำกระเป๋า ombre เหมือนเดิมนะฮะไล่สีเหมือนเดิม แต่มารอบนี้เขาไม่ได้ใช้สีเขียวแล้วก็น้ำตาลแล้วนะฮะแต่ปรับสีออกเป็นสีขาวแล้วก็น้ำตาลแทนมาในชื่อใหม่ก็คือหิมาลายาหรือว่า Himalayan นั่นเองนะฮะ
และชื่อ Himalayan นะฮะก็ได้มาจากเทือกเขาหิมาลัยที่มีสีขาวของหิมะที่ปกคลุมบริเวณยอดเขานะฮะแล้วก็ไล่มาจนเป็นสีน้ำตาลที่อยู่บริเวณเชิงเขานั่นเองครับผม
ปี 2008 ก็คือปีแรกเลยนะที่ แอร์เมส เนี่ยได้ผลิต Himalayan ใบแรกของโลกออกมานะฮะแต่มารอบนี้เนี่ย แอร์เมส ทำทั้งใน Birkin แล้วก็ Kelly พร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะพอจำได้นะฮะถ้าได้อ่านข่าว Gossip Tabloid ต่างๆนะในช่วงประมาณ 12 ปีที่แล้วเนี่ยนะฮะจะมีข่าวว่ามี Celebrity อยู่ท่านหนึ่งนะที่เขาซื้อกระเป๋า Himalayan เนี่ยที่มีราคาแพงที่สุดในโลกณขณะนั้นนะซึ่งเป็น Himalayan Blanc นะฮะแล้วก็ประดับฮาร์ดแวร์ด้วยเพชรนั่นเอง ท่านนั้นก็คือวิกตอเรียเบคแฮมนั่นเองนะฮะ ในข่าวก็จะบอกว่าเดวิดเบคแฮมเนี่ยซื้อกระเป๋าใบนี้นะฮะที่ราคาสูงที่สุดในโลกนะขณะนั้นนะฮะเป็นของขวัญให้กับภรรยาสุดที่รักของเขานั่นเอง และในปีนั้นนะฮะลูกค้า A-list หลาย ๆ ท่านนะฮะรวมไปถึงคิมเคดิเชียนเนี่ยก็ได้จับจองเจ้า Himalayan Blanc ใบนี้เหมือนกัน ปี 2008 ที่เป็น Stamp L นะฮะ ก็เลยเป็นปีแรกเลยนะฮะที่ Himalayan ออกมาสู่สาธารณะ แล้วก็เริ่มทำการตลาดตั้งแต่ปีนั้นจนมาถึงตอนนี้นั่นเองครับผม แถมให้อีกนิดนึงนะฮะว่า Himalayan มี 2 รุ่นด้วยกันจนถึงตอนนี้นะฮะ ก็คือรุ่น Himalayan Blanc ที่หน้าตาแบบนี้นะฮะ ก็คือตรงกลางเป็นสีขาวแล้วข้างๆสีน้ำตาลนะครับผม แล้วอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยผลิตขึ้นมา 2 ปีให้หลังจากที่เดบิวต์เจ้า Himalayan Blanc ขึ้นมานะฮะ ก็คือในปี 2010 เนี่ย แอร์เมส ได้ทำโปรเจกต์พิเศษอีกแล้วนะฮะ มารอบนี้เนี่ยเขาปรับสีนิดนึงโดยการปรับสีขาวตรงกลางนะฮะ เปลี่ยนเป็นสีเทา แล้วก็ให้ชื่อว่า Gris Cendre ซึ่งแปลว่า Ash Grey หรือว่าสีเทาที่เป็นสีของเถ้าถ่านนั่นเองนะครับผม ซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่า Himalayan Gris Cendre เนี่ยนะฮะหายากมากๆเลยนะฮะ บางคนจะเรียกว่า Grey Himalayan หรือว่า Himalayan สีเทานั่นเอง หายากขนาดไหนเนี่ย มันมี rumor หรือว่าข่าวลือนะฮะที่เขาพูดกันเป็น story ว่าในกระเป๋าจระเข้ทุกๆ 100 ใบที่ แอร์เมส ผลิตมานะฮะจะมีอยู่แค่ใบเดียวที่เป็น Himalayan Blanc แบบนี้นะฮะสีขาวแบบนี้ สมมติว่าเขาผลิตสีดำสีชมพู สีเขียว สีแดงอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆ จนครบ 100 ใบเนี่ยจะมีโผล่ Himalayan ออกมาแค่ 1 ใบเท่านั้นนะฮะแต่ความหายากของ Gris Cendre ก็คือว่าใน Himalayan สีขาวทุกๆ 10 ใบเนี่ยจะมี Himalayan สีเทาออกมาแค่ 1 ใบเท่านั้น ถ้าเราคูณตัวเลขเนี่ยนั่นก็แปลว่าในกระเป๋าจระเข้ 1,000 ใบนะจะมี Gris Cendre โผล่ออกมาแค่ 1 ใบเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเนี่ยก็เป็น myth หรือว่าเป็นเรื่องที่เขาเล่าต่อกันมานะฮะ ซึ่งส่วนตัวถ้าถามเองนะฮะ เอกว่าไม่น่าจะใช่เรื่องจริงนะฮะ เอกคิดว่าการผลิตทั้งในส่วนของ Himalayan แล้วก็ Gris Cendre เนี่ยน่าจะผลิตมากกว่านั้นค่อนข้างเยอะนะฮะ แต่นี่ก็เป็นเรื่องเล่าแบบเป็น story ที่ให้คนเอาไปพูดถึงกันครับผม ฮะแล้วนอกจาก Himalayan ที่ทำในกระเป๋า Birkin แบบนี้หรือว่าใน Kelly แบบนี้นะครับผม ทราบไหมฮะว่า แอร์เมส เนี่ยเขาก็ยังทำ Himalayan ในกระเป๋ารุ่นอื่นด้วยนะครับ นอกจากใน 2 รุ่นฮิตแบบนี้นะฮะ อีกรุ่นหนึ่งนะฮะเป็นรุ่นที่อาจจะไม่ค่อยโด่งดังมาก ชื่อรุ่นว่า Plume นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองอ้าวไม่ใช่ <laughs> Plume หน้าตาแบบนี้นะครับผมอาจจะไม่ใช่รุ่นที่ดังมากแล้วก็มีชื่อเสียงมาก แต่ว่าเป็นรุ่นที่มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างยาวนานนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเนี่ยในวันหลังเอกจะมาพูดถึงเจ้ากระเป๋า Plume กันให้ฟังนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากฟังลอง request ลงมาดูข้างล่างดูนะฮะโอเคนอกจาก Plume นะฮะยังมีกระเป๋ารุ่นที่ แอร์เมส ทำมาในเวอร์ชัน Himalayan อย่างเช่นเจ้ากระเป๋า Constance นั่นเองนะฮะซึ่งเพิ่งเริ่มผลิตใน Constance เนี่ยได้ไม่กี่ปีหลังมานี้เองนะครับผมโดยที่ความพิเศษของ Constance เนี่ยเขามีอะไหล่เป็นสีทองแล้วก็ rose gold ด้วยนะฮะซึ่งสวยมากๆเลยนะฮะแต่ว่า ถ้าเป็นใน Birkin แล้วก็ Kelly ที่เป็น Himalayan เนี่ยจะทำแค่ในอะไหล่สีเงิน แล้วก็เป็นอะไหล่ที่เป็น white gold แล้วก็ paved ด้วย diamonds หรือว่าเพชรนั่นเองนะครับ อีกรุ่นหนึ่งนะที่เพิ่งทำในปีนี้เลยนะฮะก็คือรุ่น Lindy นั่นเองนะครับหน้าตาแบบนี้เลยสวยมากๆเลยนะฮะเอกเชื่อว่าในอนาคตเนี่ย แอร์เมส น่าจะเริ่มมีการเอาเจ้า Himalayan Crocodile เนี่ยมาทำในกระเป๋ารุ่นอื่นๆมากขึ้นครับ เอาละครับเพื่อนๆน่าจะอยากจะชม detail ของเจ้ากระเป๋า Himalayan กันแล้วนะครับใบนี้นั่นเองเดี๋ยวเอกจะมาพูดถึง detail ของกระเป๋าใบนี้พร้อมๆกันเลยนะครับใบนี้นะฮะก็คือกระเป๋า Himalayan Birkin Size 25 นั่นเองนะฮะโดยที่ไซส์ตรงฐานเนี่ยนะฮะก็อยู่ที่ 25 เซนนั่นเองนะครับผมให้ดูด้านหน้านะครับผมอันนี้จะเป็นด้านข้างของกระเป๋านะครับผมจะมีการแบ่งโซนเป็นฝั่งด้านหน้าเนี่ยนะฮะจะเป็นสีขาวนะฮะด้านหลังของกระเป๋าเนี่ยเขาจะไล่เป็นสีน้ำตาลนะครับผมเช่นเดียวกับอีกด้านหนึ่งนะฮะด้านที่อยู่ด้านหน้าของกระเป๋านะฮะจะเป็นสีขาวแล้วก็ฝั่งด้านหลังของกระเป๋าเนี่ยนะฮะจะเป็นสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังของกระเป๋านะฮะก็จะเห็นการไล่สีแบบ Himalayan เลยนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะฮะว่าการไล่สีของเขาเนี่ยจริงๆตรงกลางของเขานะฮะจะไม่เชิงเป็นขาวล้วนนะฮะเพราะถ้าดูใกล้ๆแล้วเนี่ยนะฮะจะยังเห็นว่ามีจุดสีน้ำตาลอยู่บ้างนะครับผมตามร่องแล้วก็ตามเกล็ดต่างๆของเจ้ากระเป๋านะฮะแล้วก็ค่อยๆไล่แบบสีน้ำตาลออกมาถึงด้านข้างนะฮะโดยที่ความพิเศษของเขาคือเขาจะไม่ได้เป็นสีน้ำตาลอย่างเดียวนะฮะมันจะมีแซมสีขาวตามร่องต่างๆเนี่ยนะฮะของเกล็ดของจระเข้รวมไปถึงพอหรือว่ารูขุมขนที่เห็นเป็นจุดขาวๆอย่างนี้นะฮะรอบๆกระเป๋าเลยตรงนี้เป็นรูขุมขนซึ่งเขาจะย้อมเป็นสีขาวไว้นั่นเองนะครับผมด้านหน้าก็เช่นกันนะครับ ซึ่งหนังของจระเข้ที่ใช้ใน Himalayan นะฮะเขาจะใช้หนังจระเข้รุ่น niloticus หรือว่า niloticus นะฮะจระเข้ที่เลี้ยงอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ทวีปแอฟริกานั่นเองนะฮะโดยที่วิธีดูนะฮะก็คือบริเวณด้านบนของกระเป๋าตรงนี้นะครับเราจะเห็นสัญลักษณ์จุด2จุดติดกันแบบนี้นะฮะซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่านี่คือกระเป๋าที่ทำมาจากจระเข้พันธุ์ niloticus นั่นเองตรงกลางเขาเนี่ยเกล็ดจะมีขนาดใกล้เคียงกับด้านข้างนะฮะคือใหญ่เท่ากันเกือบทั้งหมดนะฮะเมื่อเทียบกับเจ้า porosus นะฮะที่ตรงกลางเนี่ยใหญ่กว่าแล้วด้านข้างเนี่ยจะถือว่าค่อนข้างเล็กอันนี้เป็นวิธีสังเกตนะครับผมแต่เดี๋ยวเอกจะมีวิดีโออีกวิดีโอหนึ่งที่บอกในเรื่องของความแตกต่างระหว่างจระเข้ทั้ง3สายพันธุ์ก็คือ porosus niloticus แล้วก็ alligator เอกคิดว่าสาเหตุนะที่เขาใช้จระเข้พันธุ์นี้ก็เพราะว่าสเกลของเขานะฮะบริเวณด้านข้างที่บอกไปแล้วเนี่ยว่ามันไม่ได้เล็กจนเกินไปนะฮะมันมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่พอที่ให้เราเห็นช่องว่าง ระหว่างสเกลเนี่ยเวลาเราลงสีเนี่ยมันจะเห็นสีที่ค่อนข้างชัดนะฮะไม่ได้เล็กจนมันละเอียดเกินไปนะฮะมันก็เลยให้สัดส่วน proportion ของสีเนี่ยที่ออกมาสวยกว่าการทำในหนังพันธุ์ porosus นั่นเองนะครับผมแล้วก็ฮาร์ดแวร์ของกระเป๋านี้นะฮะก็เป็นสีเงินก็คือ Palladium Plated ณตอนนี้นะฮะในกระเป๋า Birkin แล้วก็ Kelly ที่เป็น Himalayan เนี่ยยังไม่มีการทำฮาร์ดแวร์เป็นสี gold หรือว่า rose gold โดยที่ทั้งบริเวณด้านหน้าของกระเป๋านะฮะแล้วก็ด้านหลังของกระเป๋าเนี่ย แอร์เมส จะเลือกใช้ท้องของจระเข้นะฮะที่จะให้เกล็ดที่สวยที่สุดนะครับผมมีความสมมาตรหรือว่า symmetry เนี่ยมากที่สุดแล้วก็ใช้ส่วนอื่นๆของหนังจระเข้เนี่ยกับบริเวณอื่นๆอย่างเช่นหูด้านข้างกระเป๋านะฮะหรือแม้กระทั่งก้นกระเป๋านะครับผมบริเวณก้นกระเป๋าเนี่ยเขาจะใช้บริเวณปลายไปค่อนข้างไปทางหางแล้วนะฮะซึ่งเกล็ดเขาก็จะไม่ได้มีความสมมาตรสวยเท่ากับบริเวณท้องของจระเข้นั่นเองนะครับ แล้วก็มีเรื่องของเจ้ากุญแจนะฮะกุญแจเขาเนี่ยก็จะพิเศษคือในรุ่นที่เป็น Exotic นะฮะเขาก็จะหุ้มแม่กุญแจนะฮะด้วยหนังสีเดียวกันสี น้ำตาลนะฮะเขาก็จะหุ้มด้วยหนังจระเข้สีน้ำตาลหรือแม้แต่ Kelly ใบนี้นะฮะแม่กุญแจเนี่ยด้วยหนังสีแดงแบบนี้นั่นเองนะฮะ คราวนี้เรามาดู interior หรือว่าข้างในของกระเป๋ากันเลยนะครับผมข้างในของกระเป๋าที่หาตัวจับยากนี้จะพิเศษอย่างไรนี่เลยครับ ไม่ได้พิเศษอะไรเลยนะฮะทุกอย่างเหมือนกับกระเป๋า Birkin ในเวอร์ชันที่เป็นหนังวัวปกติเลยนะครับผมเพียงแต่ว่า lining สีด้านในเนี่ยเขาจะไม่ได้ lining เป็นสีขาวแบบด้านนอกนะฮะแต่เขาจะ lining เป็นสี Gris Tourterelle หรือว่าเป็นสีเทานั่นเองนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นหนัง shaft เหมือนกันนะฮะโดยที่บริเวณด้านหน้านะฮะก็จะมี pocket 1ช่องแล้วก็ด้านหลังนะฮะก็จะมีช่องซิปแบบนี้นะฮะก็รูดปิดเปิดได้ นี่นะฮะไม่ได้ต่างจากรุ่นธรรมดาเลยนะฮะเหมือนกันเลยสแตมป์ตรงนี้นะฮะว่า Hermes Paris Made in France นะฮะซึ่งเป็นโลโก้ของแบรนด์เขาเราจะเห็นว่ามันเป็น blind stamp ที่ไม่ได้มีสีนะฮะตรงนี้นะฮะเอกก็ต้องบอกว่า Hermes เนี่ยเขาได้มีการเปลี่ยนนิดนึงนะฮะจากปีแรกๆตั้งแต่ปี 2008 จนถึงประมาณปี 2015 นะฮะรุ่น Himalayan เนี่ยฮะเขาจะมีการสแตมป์ที่เป็นฟอยล์สีเงินแบบนี้นะฮะซึ่งมันก็จะ match กับทางฮาร์ดแวร์นะครับผมแต่ตั้งแต่ปี 2015 เป็นต้นมาจนถึงปีปัจจุบันนะฮะ Hermes มีการเปลี่ยนสีของสแตมป์จากสีเงินเนี่ยเป็นแบบไม่มีสีแบบใบนี้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นวิธีการดูอย่างหนึ่งนะฮะว่า Himalayan ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยมันเป็นรุ่นเก่าหรือว่ารุ่นใหม่นั่นเองนะฮะโดยที่ในปี 2015 ที่มีการเปลี่ยนสแตมป์ก็เป็นปีเดียวกันกับที่ Hermes เนี่ยเขาได้เปลี่ยนตำแหน่งของ Year Stamp นะฮะจากเดิมเนี่ยเขาจะอยู่ตรงบริเวณปลายด้านในนะฮะของสายคาดด้านหน้าตรงนี้นะฮะเปลี่ยนจากตำแหน่งตรงนี้นะฮะมาอยู่ด้านในของกระเป๋าซึ่งอยู่บริเวณประมาณช่วงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเนี่ยเป็นปีแรกใน Stamp T 2015 นั่นเองครับผม เอาละฮะเพื่อนๆน่าจะอยากทราบกันแล้วนะฮะว่า แล้วราคาของ Himalayan นะฮะอยู่ที่เท่าไหร่จริงๆเอกไม่อยากที่จะบอกเป็นจำนวนตัวเลขนะฮะเพราะว่าจริงๆเนี่ยราคาของกระเป๋าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆได้ที่ไหนด้วยนะถ้าเป็นช็อปในไทยหรือว่าเอเชียเองเนี่ยราคาจะค่อนข้างสูงมากกว่าทางยุโรปพอสมควรเลยนะอย่างที่ทราบกัน แต่ว่าถ้าให้พูดคร่าวๆนะฮะราคาของ Himalayan นะฮะในไซส์เดียวกันในรุ่นเดียวกันราคาของเขาเนี่ยจะสูงกว่ารุ่นเดียวกันที่เป็นหนังจระเข้ในสีอื่นๆนะฮะอยู่ที่ประมาณ 40% นั่นเองนะครับยกตัวอย่างนะอย่างเช่นถ้าสมมุติว่ากระเป๋า Birkin size 30 หนังจระเข้ถ้าสมมุติว่าราคา 1 ล้านบาทนะฮะถ้าเป็นสี Himalayan แบบนี้นะครับก็จะราคาอยู่ประมาณ 1,400,000 บาทนั่นเองครับผม ทำยังไงนะฮะถึงสามารถจะฟาดเจ้า Himalayan นี้ออกมาจากช็อปได้นะฮะมันมีอยู่ 2 วิธีนะฮะวิธีแรกนะฮะก็คือ ถ้ามีเงินนะครับผมก็ไปฟาดจากช็อปด้านนอกเลยนะฮะก็คือการไปซื้อจาก reseller ที่สามารถไว้ใจได้แม้ว่า Himalayan เนี่ยจะหายากแค่ไหนก็ตามนะฮะถ้ามีเงินถึงนะฮะก็สามารถซื้อได้ดั่งใจนึกนะฮะให้ Messenger มาส่งได้เลยนะครับผมเพราะว่า reseller เนี่ย เขามีสต็อกของ Himalayan เนี่ยครบทุกแบบเลยนะครับผมซึ่งเนี่ยเป็นวิธีที่เอกเชื่อว่าหลายๆคนทำกันนะครับเพราะว่ามันได้ง่ายไม่ต้องไปลุ้นไม่ต้องไปเสียสุขภาพจิตในการเล่นเกมกับ แอร์เมส นะครับผมแต่ว่าวิธีนี้ก็จะมีข้อเสียคือเราจะต้องจ่ายในราคาที่แพงมากกว่าราคาออกจากช็อปแบบนี้พอสมควรเลยนะฮะซึ่งมันไปได้ไกลถึง 3-4 เท่าของราคาออกจากช็อปเลยนะครับถ้าเรา ต้องการแค่กระเป๋าจริงๆนะฮะก็อาจจะเป็นวิธีนั้นแต่วิธีที่2ก็คือฟาดออกมาจากช็อปนะฮะวิธีนี้ มันทำยังไงเอกจะแชร์ให้ฟังครับการที่จะซื้อกระเป๋า Himalayan ออกมาจากช็อปได้นะฮะ มันมีวิธีง่ายๆก็คือเราจะต้องทำให้คน2คนนะฮะเขารักเราให้ได้นะครับผม คนแรกก็คือ SA หรือว่า Sales Associate คนที่ดูแลเรานั่นเองนะฮะทำให้เขารักทำให้เขาหลงเราให้ได้นะด้วยมนต์เสน่ห์ของเราหรือด้วยการช้อปปิ้งการ spending ของเรานะฮะแนะนำว่าให้เราพูดกับเขาโดยตรงเลยนะว่าเรามีเป้าหมายในชีวิตการช้อปปิ้งของเราเนี่ยว่าเราอยากได้กระเป๋า Himalayan แบบนี้เราพอมีวิธีไหนบ้างนะฮะซึ่งตรงนี้มันอาจจะต้องขึ้นอยู่กับ SA ด้วยนะฮะว่าเขาเนี่ยมีตำแหน่งมีอายุการทำงานมี power พอในการที่จะ fight Himalayan ให้เราได้หรือเปล่านะครับผมแล้วก็2เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับช็อปที่เราไปทำยอดเนี่ยว่ามันเป็นช็อปที่ใหญ่พอหรือเปล่านะฮะเพราะว่าถ้าเป็นช็อปที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมเขาก็จะมีโควต้าการได้ Himalayan มาจากปารีสเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วเราก็จะมีโอกาสในการได้ Himalayan เนี่ยมาครอบครองได้มากกว่าช็อปเล็กๆนั่นเองนะครับส่วนคนที่2นะที่เราจะต้องทำให้เขาหลงทำให้เขารักให้ได้นะฮะก็คือ Manager นั่นเองนะฮะหรือว่าผู้จัดการของร้านนั่นเองนะครับผมซึ่งบุคคลคนนี้เป็นบุคคลที่สำคัญมากนะครับเพราะว่า ถ้าเราต้องการกระเป๋าที่มันได้ยากๆมากอย่างเช่น Himalayan นะฮะแล้ว manager เขาไม่รู้จักเรานะฮะจบเลยนะครับผม คุณอาจจะซื้อของเยอะมากนะ คุณอาจจะซื้อ spend กับ jewelry เยอะมากมาย จนสนิทกับ SA สนิทกับเพื่อนร่วมงาน SA ทุกคนเดินเข้าไปเนี่ยรู้จักคนทุกคนในร้านไปกระทั่งถึงยามที่เปิดประตูนะฮะ ไม่มีความหมายนะฮะ ถ้า Manager ไม่รู้จักคุณนะครับ คุณต้องทำให้ Manager รู้จักคุณให้ได้ ถามว่าเขาจะทำยังไงให้รู้จักเราให้ได้ ก็แน่นอนนะฮะ การเป็นลูกค้ามาระยะเวลานานนะฮะ แล้วก็มีสัมพันธ์ที่ดีกับ SA นะฮะ มีการคุย มีการ ได้เจอกับ Manager บ้างนะฮะ ได้คุยว่าเราทำอะไรนะฮะ เชื่อไหมฮะว่าการที่เราจะได้ Himalayan มาเนี่ย Manager ต้องรู้จักเรานะฮะว่าเราเป็นใคร เป็นลูกค้าที่รักแล้วก็ภักดีในแบรนด์ขนาดไหน ทำอาชีพอะไรทำงานอะไรด้วยนะฮะ ซึ่งถ้า Manager เนี่ยรู้จักเราแล้วนะฮะ แล้วเขา approve แล้วว่าโปรไฟล์ของเราเนี่ยสามารถที่จะซื้อ Himalayan ได้เนี่ย การซื้อเจ้า Himalayan ถึงจะเกิดขึ้นได้นะฮะ ถ้าเราไปซื้อโดยที่เขาไม่รู้จักเราเนี่ยไม่มีทางเลยนะที่ช็อปจะปล่อยกระเป๋า Himalayan เนี่ยออกมาให้เรา ซึ่งพอเราทำยอดไปเรื่อยๆนะฮะ เราก็ต้องมีการ follow up กับ SA ของเรานะฮะว่าเราอยากได้แล้วมันมีโอกาสเป็นยังไงบ้าง spending เราถึงขนาดไหนนะฮะเอกต้องบอกนะครับว่าก่อนการได้ Himalayan ใบนี้นะฮะเอกเคยได้ยินข่าวลือมาเยอะมากนะครับผมจากคนที่เขาเคยได้มาบ้างหรือไม่เคยได้ แต่ว่าเล่าให้ฟังบ้างไม่รู้ไปฟังมาจากไหนนะฮะว่า 1. คุณต้องมียอด spend เนี่ยกับเขาเนี่ยประมาณ 1 ล้านยูโร หรือว่าประมาณ 40 ล้านบาท 2นะฮะคือคุณต้องเป็นลูกค้ามาอย่างต่ำ10 ปีช็อปกับเขามาต่อเนื่องไม่หยุดเลยนะฮะ3นะฮะคุณจะต้องซื้อสินค้าที่มันแพงมากๆนะฮะมีมูลค่าหลาย 10 ล้าน อย่างเช่นกำไลเพชรแบบนี้นั่นเองนะฮะถึงจะได้ offer พวกนี้มันเป็นแค่ข่าวลือนะฮะมันไม่ใช่ความเป็นจริง เพราะว่าในความเป็นจริงมันไม่มีกฎตายตัวนะฮะว่าคุณจะต้องซื้ออะไร มันไม่ได้มีระบบ AI ที่คำนวณนะฮะว่าคุณซื้ออย่างนี้อย่างนี้แล้วจะได้เป็นแบบนี้นะฮะทุกอย่างมันเป็นวิจารณญาณของทางช็อปนะฮะถ้าเรา spend ไปแล้วเรามีการ สร้างความสัมพันธ์ที่ดีนะคุยกับเขาตลอดคุยกับเขาว่าช่วงนี้เราอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะฮะหย่อนไปนะว่าเราอยากได้ของที่ เราคิดว่า store เนี่ยน่าจะขายยากกับลูกค้าคนอื่นนิดนึงนะฮะมันก็ค่อนข้างมีน้ำหนักทำให้ SA เนี่ยช่วยไปคุยกับ Manager แล้วก็ approve กระเป๋าใบนี้ให้เราได้นั่นเองนะฮะต้องบอกนะว่ามันไม่ได้ทำได้ง่ายๆนะฮะต้อง spend ค่อนข้างหนักต้อง spend ไปในสิ่งที่ช็อปเนี่ยเขาอยากให้เรา spend นะฮะซึ่งเอกคงไม่สามารถไปฟันธงให้ได้ในคลิปนี้นะฮะว่าเพื่อนๆต้องซื้ออย่างนี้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 ถึงจะได้ Himalayan แบบนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันแล้วแต่ policy ของแต่ละร้าน แล้วก็แล้วแต่ target ของเขานะฮะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาต้องการที่จะผลักดันสินค้าประเภทไหนเนี่ยออกไปเป็นพิเศษ ถ้าพูดถึงของที่เขาอยากให้ spend นะฮะไม่ต้องนึกถึงรองเท้า ไม่ต้องนึกถึงเข็มขัดหรือเสื้อผ้านะฮะแต่เราต้องไปนึกถึงของประเภทนี้นะฮะหรือว่าจะเป็นแบบนี้ หรือเราอาจจะสนใจในการตกแต่งบ้านด้วยโคมไฟใหม่แบบนี้เป็นต้นนะฮะ ของพวกนี้มันไม่ใช่ของที่ลูกค้าทั่วไปที่เดินเข้ามาแล้วซื้อกันง่ายๆนะครับผม แต่ว่าจะต้องเป็นคนที่รักในแบรนด์ แอร์เมส มากๆจริงๆนะฮะ ถึงจะตัดสินใจซื้อของพวกนี้ไปนะครับผม ซึ่งนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้ช็อปเนี่ยเขาจะให้น้ำหนักกับการทำยอดของเรามากกว่า แล้วก็ offer กระเป๋า Himalayan แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่เอกแอบกระซิบว่าช่วงนี้นะฮะเป็นช่วงที่โควิดเนี่ยคู่แข่งเราอาจจะค่อนข้างน้อยโดยเฉพาะคนจีนนะฮะก็เลยทำให้โอกาสในการได้ Himalayan ออกจากช็อปเนี่ยได้ง่ายกว่าช่วงปีหรือ 2 ปีก่อนนะครับผม เอาละฮะมาถึงช่วงบทสรุปของคลิปนี้แล้วนะฮะว่าสรุปแล้วเจ้ากระเป๋า Himalayan ใบนี้นะฮะมันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่านะฮะเอกก็ต้องมองว่ากระเป๋าใบนี้นะฮะมันเป็นกระเป๋าที่ ใช่หายากมากนะมีมูลค่าสูงมากและที่สำคัญในมูลค่า resale ในตลาดนะฮะถ้าเพื่อนๆจะเอาไปขายต่อ หรือว่าใช้ไปสัก 10 ปี 20 ปีแล้วนำมาขายต่อเนี่ยมูลค่ามันแทบจะไม่ลดเลยนะเผลอๆเนี่ยมูลค่าสูงกว่าการลงทุนในลักษณะอื่นๆด้วยนะฮะถ้าเรามองในลักษณะของการลงทุนแล้วเรามีเงินเหลือ แน่นอนมันคุ้มค่ากับการลงทุนอยู่แล้วได้ใช้ด้วย แล้วก็ยังคงมูลค่าของกระเป๋าไว้ด้วยนะฮะไม่ได้ depreciate ไประหว่างเวลาที่ใช้ไปนะครับผม
เอกจะลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะ ถ้าเราลองเทียบระหว่างการลงทุนซื้อรถในปี 2017 Porsche Boxster 718 นะฮะ เราจะต้องเสียเงินเกือบเกือบ 8 ล้านบาทนะครับผม และถ้าเราขับไปแล้ว 3 ปีในปีปัจจุบันนะฮะ 2020 เรานำกลับมาขายเป็นมือสองนะครับผม ราคาตลาดจะตกอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านบาท นั่นแปลว่าในเวลา 3 ปีทรัพย์สินของเราชิ้นนี้นะฮะ มีมูลค่าลดลงถึง 37.5% แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นการซื้อกระเป๋า Birkin Size 25 หนังจระเข้หิมาลายานะฮะ ราคา resale ในตลาดณตอนนั้นนะฮะอยู่ที่ประมาณ 3.5 ล้านบาท ถ้าเราซื้อตอนนั้นแล้วใช้มาเป็นเวลา 3 ปีในสภาพที่ค่อนข้างโอเคนะฮะ ถ้านำมาขายในปีนี้ตอนนี้ ราคาตลาดมือสองเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4.5 ล้านบาท นั่นแปลว่าทรัพย์สินชิ้นนี้นะฮะให้มูลค่าที่ไม่ได้ลดลงนะฮะ แถมยังเพิ่มขึ้นถึง 1 ล้านบาท หรือประมาณ 28.5% ทีเดียวเลยนะฮะ นี่เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะฮะว่าในแง่ของการลงทุนเนี่ยการซื้อกระเป๋าจระเข้หิมาลายา ถือเป็นตัวเลือกที่ค่อนข้างใช้ได้เลยครับ
แต่ถ้ามองในแง่ของว่า มันก็เป็นแค่กระเป๋าใบหนึ่งนะฮะมันไม่ได้ต่างจากกระเป๋าจระเข้สีอื่นๆเอกต้องบอกเลยนะฮะว่ากระเป๋า Himalayan ใบนี้นะฮะแล้วก็จระเข้ใบนี้นะฮะ มันเป็นจระเข้เหมือนกันนะฮะที่สำคัญเนี่ยใบนี้เป็น porosus เกล็ดเขาสวยกว่านะฮะราคาเขาสูงกว่าด้วยนะฮะในแง่ของความที่เป็นหนัง porosus เนี่ยแต่สิ่งที่ทำให้ใบนี้มันเหนือกว่าใบอื่นๆทุกใบเลยมันก็เป็นแค่สีเท่านั้นนะฮะถ้าเรามองลึกลงไปจริงๆแล้วเนี่ยเรากำลังตามเกมของทาง แอร์เมส อยู่นะครับเพราะว่าหนังจระเข้เขาก็เป็นพันธุ์เดียวกันไซส์ของกระเป๋าฟังก์ชันของกระเป๋า feature ของกระเป๋าทุกอย่างก็เหมือนเหมือนกันมันต่างกันแค่เขาทำสีให้มันต่างกันเท่านั้นนะฮะแต่ว่าเราจะต้องไปตามซื้อของทำยอดเยอะกว่าสีธรรมดาเนี่ยเป็นหลายๆเท่าเลยนะซึ่งตรงเนี้ย เอกมองว่ามันอาจจะไม่คุ้มค่านะถ้ามองในเรื่องของฟังก์ชันของกระเป๋านะครับถ้าถามตัวเอกนะฮะตัวเอกจริงๆเลยนะฮะเอกเนี่ยคงไม่ซื้อกระเป๋า Himalayan นะครับเพราะว่าเราเนี่ยหนึ่งเราไม่อยากที่จะ spend เงินเยอะขนาดนั้นนะฮะในกระเป๋าที่เราก็สามารถใช้ใบอื่นหรือว่าสีอื่นๆได้นะเอกคงจะไปหาหนังจระเข้ Himalayan เหมือนที่เพื่อนๆอาจจะเคยดูในคลิปที่ทำกระเป๋า Her Bag เองแบบใบนี้นั่นเองนะฮะ เอกไปซื้อมาเนี่ยแผ่นหนังจระเข้เนี่ยประมาณไม่ถึง 10,000 บาทด้วยนะฮะเราไปให้ช่างเขาทำเนี่ยเอกก็สามารถได้กระเป๋า Himalayan เหมือนกันนะฮะเป็นจระเข้เหมือนกันแล้วก็เป็นสี Himalayan เหมือนกันด้วยนะฮะแค่ทำโดยเอกนะฮะไม่ได้ทำโดย แอร์เมส แบบใบนี้นะฮะแต่ว่าลุคเขาก็ใกล้เคียงกันอยู่นะครับผมนี่ครับนี่ก็เป็นกระเป๋า Himalayan ที่ทำเองนะฮะเป็นกระเป๋าของทางเอกที่ชื่อว่า The Star Bag นั่นเองนะครับผมนี่เอกก็ทำเองนะฮะ งบไม่ถึง 10,000 บาทด้วย เคสของโทรศัพท์ iPhone แบบนี้นั่นเองนะฮะก็ เป็นลุคของกระเป๋า Himalayan เหมือนกันนะฮะสีเหมือนกันเลยนี่นะฮะทำเองดีกว่าคุ้มกว่ากันเยอะเลยครับเอาละฮะนี่ก็คือบทสรุปของเจ้า Birkin 25 Himalayan ใบนี้นั่นเองนะครับผมก็เอกหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้แล้วก็ insight เกี่ยวกับกระเป๋าแล้วก็วิธีการหากระเป๋านี้ไม่มากก็น้อยนะฮะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบในวิดีโอนี้นะฮะช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้เอกด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอกคงต้องขอตัวไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ซึ่งสำหรับเอกนะฮะเอกว่า Himalayan ที่คุ้มที่สุดน่ารักที่สุดก็คือ Himalayan ใบนี้นั่นเองนะฮะ ดูสิครับเขาไล่สีสวยมากเลย ใช่ป่ะลูก